ใครวิดีโอบ่ บ่มีน้ำเลย
ว้าย สิต้มน้ำร้อนกินกาแฟผัดน้ำก็บ่มีบ่เลยโอ้ยอันยาเอ้ย อันเด้น้ำในขวดอ่ะ เออ
โอ้ยน้ำหยังอันนี้คือเป็นนี้ คือใส่กาเขาโว้ย
โอ้พ่อแม่พี่น้อง ข่อยละเมื่อย
น้ำผงคือน้ำเหี่ยววะ ฮะ ฮะ
โอ้ย ข่อยละเมื่อยน้ำตา
มันน้ำหยัง
น้ำแฟบ น้ำสไลด์
โอ้
เกือบแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเกือบได้กินน้ำสไลด์
อยากส่งน้ำแฟบ
จุพื้นนะแม่โอ้ย
โอ้ฟืนก็ได้
เป็นตาได้กินอยู่บ่ครับเนี่ย
ไม่กินไม่กิน
ไปครับ เป็นตาจะได้กินกาแฟอยู่
โอ้ยฟืนละคักโอ้โห
บรรยากาศตอนแลงๆครับ ครับผมจะเบิ่งบรรยากาศตอนแลงๆนะครับเนาะ นี่นะครับ
นั่งตั้งคนแล้วโอ้ย
บรรยากาศดีขนาดครับผม เถียงนาน้อย เบิ่งบรรยากาศนะครับเนาะ
หมกหนู หมกหนูพร้อมเด้อบอกนะ
แล้วยังกินก็จะมกหนู
หมกหนู
มกหนูหรือมกหมู
หมกหนูหมกหนู
มกหนู จะเอาพริกเหี่ยวๆนี่นะ
แม่นนี่มาพริกนี่นี่
สาม มกใส่หยัง
หมก10 ปี
มกใส่ปี
หมก10 ปี
เออ
หมกแบบบ้านๆเนี่ยละมันบ่มีหยังอยู่ทุ่งนาไกลเด้ มันบ่ได้ฮอดอันนั้น
เฮ็ดแซ่บๆเด้อเด้อเราสิพากินนำเด้อ
เดี๋ยวจูไฟขึ้นส่งกาแฟซะก่อน
เป็นตาได้กินอยู่บ่เนาะ
กาแฟก่อนเด้อ
มื้อนี้เจ้าของนาเลี้ยงครับเลี้ยงกาแฟ
กาแฟครึ่งซอง
กาแฟครึ่งซองแซ่บเป็นตาหน่าย
มันมีครึ่งซอง
แซ่บเป็นตาหน่ายแล้วครับกาแฟครึ่งซอง
อ้าวไฟลุกแล้วบัดนี้ ได้หนู ได้หนูหนูก็เอากองมาทางหลังอะไรยังบ่ได้เฮ็ด
นอนน้ำบ่หนาวบ่ครับ
หนาว
เป็นอะไรผ้าห่มคือบ่เห็นมี
เอาห่มอยู่ที่เครื่องพับไปซะก่อน ยันหมามาเฮ็ดนะ
แล้วกาแฟเขาอยู่ไส
กาแฟอยู่นี่ละเน็บไปยังคือยานี่
บ่ เฮ้ย ยังบ่เห็นไผยาอยู่จากไผเลย
แต่ละเน็บนี่เน็บนี่บ่ผิด
โอ้ ย โอ้ยตายตายตาย
นี่น้ำมันนี่มีไว้ในกาแฟนี่
บ่เอาเด้อน้ำสไลด์อะเด้อ โคตรได้เด้อดิ โอ้ยโดนเที่ยวน้ำสไลด์ต้มไปกันกินได้เด้อนี่ โคตรแล้วโคตรแล้ว บรรยากาศบ้านนาครับ ว่าโมโหม่วนนะครับเนาะบรรยากาศบ้านนากำลังสลุ่มมืดครับ นี่ก็ประมาณสัก5 โมงกว่าๆ5-6 โมงแล้ว บรรยากาศดีครับผม สุดยอดเลยครับ เหิงแล้วบ่ได้เห็นแล้วเนี่ย บ่ได้มาแบบเนี้ย เพราะส่วนมากก็อยู่แต่ในเฮือน มันบ่มีเวลามา
ห่างจากในบ้านอยู่ประมาณ 20 กิโล จักกันดารบ่กัน โพดแล้ว ร้านค้าก็บ่มี จักสิไปซื้อหยังกินยามมื้อแลงก็ได้
โอ้ย สมัยตะกี้ก็ขายกะปุกกะปูเลย
กะปูก็ค่ำแล้วมื้อนี้บ่ได้
เอ้ย ขี้วัวขี้ควายก็มีอยู่เนาะ จุจีสิบ่มีเลยบ่
กะปูจุจีบ่แม่นยามมัน
ว้าย บ่แม่นยามมันก็น่าสิมีอยู่ดอก
บ่มี บ่มี มันยามเดือน 5 เดือน 6 จุจีนี่
แม่นบ่
ยามนี้มันบ่มีจุจี กะปูนี่บ่อึดบ่อยาก แต่หากบ่ได้ขุดมื้อนี้ฮะ เพิ่งมาแต่เอาบุญกฐิน
บุญกฐินบ้านใด
บุญกฐินบ้านในเหล่านกยูง
ม่วนบ่
ก็คักอยู่
โอ้ย นั่ง
หลาย เอา
โอ้ย
บ่มีแนวให้นั่ง บ่มีแนวให้นั่ง
แขกก็ให้นั่งอยู่ เจ้าของก็นั่งตั่ง
โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวไปหา บ่ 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 เอาดอก เออ เอาเนาะ เอ้ย
บรรยากาศดี
ท่าอยู่ คือนี่ของเพื่อที่กระท่อม กระท่อม คันแม่นหนาวคักๆ นอนลงบ่ได้
ลม
ลมพัดดี ซ้ำเกี่ยวข้าวเกี่ยวปลาแล้ว แล้วก็เมีย
กระท่อมบ่ได้มีหยังนะครับ มีแต่หลังคา
บ่ได้มีฝาแอ้ม ฝาหยัง นอนคูลูอยู่ พูดแล้ว ก็เขาเอิ้นว่ากระท่อมคนดุ
เออ
ถ้ากระท่อมคนขี้คร้านมันสิงามกว่านี้
มันสิมีฝาเนาะ
มีฝา มันสิได้เผาพักผ่อน อันนี้มันยังบ่ค่อยได้พัก อาศัยแค่มากินข้าว
เออ
ข้าวเที่ยง ข้าวเช้า ข้าวแลง จบ
คนดุคนหมั่นเนาะ
คนดุ
เออ
กระท่อมคนดุ ถึงนี้เลย
เออ
น้ำกินก็ไปตักไกล
แต่ว่าสวิงนี่เอาไว้ตอนเฮ็ดนาเด้
เอาไว้ตอนดำนา
เนาะ
นี่คือสวิงไว้ตอนดำนานี่ เอาปลาขอดนี่ที่นี่
แหนะเก็บแล้วบ่
แหเก็บแล้ว
เอาเมือล่ะ
เมือไว้บ้านแล้ว แม่นเขาลัก ขี้ขโมยก็หลาย
ห่างไป 20 กิโลพุ้นน่ะ
ขี้ขโมย
ไปสิมาหลาย
เอ้า ขี้ขโมยหลายเด้อ คนมันมี
ห่างจากบ้านตั้ง 20 กิโล โอ้ ไปเบิ่ง
ไป
โอ้ เป็นตาแซ่บเนาะ กาแฟข่อย
มันฮ้อนดีเลย
มันก็ฮ้อนแต่เนาะ ตั้งแต่ไฟ โอ้ย
จีเขาจีเนาะ จากมือเนาะ จี จี คนกับปูมาเลยครับ จีใส่กับปู จีก็จี
เนาะ
ลอยกระทงนี่ เดือนแจ้ง วันที่ 15 คักเลย
เกลือโฮเนาะ เกลือโฮมา เกลือโฮ ขนมจ้ำ แซ่บหมดเมือง
หนูก็หลายผู้โดนหัวหน้าผู้ป่าโอ้ย ทั้งพุ่นก็มีแม่น้ำบักใหญ่
เออ
ปูปลาหน้าเหนียวก็บืด
อืม
แต่หากน้ำลึก
บ่
4-5 เมตรพุ่น
ป๊าโธ่
มีปัญญากินมันดอก
เดี๋ยวจะได้กินมันอันใหญ่
มันก็เลี้ยวเท่านั้นแหละ
โพดแล้วโพดแล้ว
ปลาหน้าเหนียวก็ได้ นกหนูปูปีก็บืดมีแต่นกปากห่าง
เอาก็กินแซ่บคือกัน
ฟังที่ซื่อในนกปากห่างมันแซ่บหม้องใด
โอ้ก็มันแซ่บมันเนาะเฮ็ดปากห่างๆไว้นะเวลายามก็ได้เกิดเลือด
เอาฮ้อนเลยล่ะบัดนี้น้ำก็ได้
อื
ฮ้อนแล้วฮ้อนแล้ว
ม เอาไฟมาอูเสียวเด้อ
ฮ้อนแล้วฮ้อนแล้ว
อืม
โอ้ยได้บรรยากาศยามแลง
อ่ะ ขอโทษหลายๆนะครับเด้อผมเหยียบผักแพรวเจ้า
<laughs> ใส่เนื้องัว้
โอ ยมีครบหมดตัวนี้เนาะ
ผักแพรว
อื
อันนี้คือผักหยังเนี่ยนี่ผักหยัง
ม ค่อยบ่จักได้อิหยัง
เอาเบิ่งดูเบิ่งดูนี่ผักหยัง
อิหยังนะ
ผัดพริกสีเอียนน่ะผักหยัง
อา
กะเพรา กะเพราขาว
บ่
อันนี้มะเขือนี่
อืม
มะพริก มะพริก <laughs> มะพริก
บักพริกกับบักพริก
มะพริกมะพริกไม่มะพริก
บักพริกแท่งนะ
มะพริกไอ้ชี้ฟ้าบ่
เออ
พริกชี้ฟ้าปลูก เกษตรพอเพียง
อืม
เพียงคักเนี่ย
แล้วมะเขือจะได้กินยามใดล่ะ
มะเขือนี่กินแล้วเนี่ยมันสิตายเลยเนี่ย
บ่ กะเพรานี่ก็เด็ดหักเอาเลยเด้อนี่เนาะนี่เนาะบ่ได้เด็ดเด้อเนี่ย
ว้าย
โอ้ยกินช้างก็บ่เหลือกินเสือก็บ่อิ่มแล้วเนี่ย
หักปืดปืดปืดแล้วก็มากิน
โอ้ยตายแล้ว
หักแล้ว
ผักแพรวก็อืม
ม่วนกึบ อันนั้นก็ขวดเบียร์ขวดเหล้าเขามากินนี่
เออ
ไม่ได้กินน้ำเขาดอก
เลี้ยง เลี้ยงคนงาน
กูไม่เลี้ยงคนงานคนงานเอามาเลี้ยง
พอมาอยู่แล้วครับนาเพิ่งนี่นะ
คนงานเอามาเลี้ยง
คนงานเอามาเลี้ยงเนี่ย พวกเอ็มลงเอ็มร้อยคือกันนั่นบ่
แม่น
อืม <laughs> ขอท่าเนาะ
คนงานก็ต้องมาเลี้ยงเนี่ยเลี้ยงเจ้าของนา
พูดแล้วพูดแล้วพูดแล้ว
กาแฟเขาเลยเว้ยเขาที่นี่
เออครึ่งซองอะ
เออเครื่องซอง
<laughs> โอ้ยตาย กาแฟกับกาแฟเลียเขาพี่น้องเอ้ย
ตะเกียงใต้ตะเกียงก็มีเนี่ย ตะเกียงก็จักไปเสียน้ำมันหมด
เอาง่ายคือค่ำปุ๊บกูนอนรถกูบ่สนใจแล้วมันบ่
น้ำเบิดแมน นอนปีไปเลยมึงนอนเนี่ย
เออ
นี่ลูกเดี๋ยวนี้ปึ๊บนี่ก็
เออ
นอนอยู่ซะก่อนนี่
เออ
นอนอยู่ก่อน
เออ นอนเล่นจะข้าว
นอน ว้าจนอยากนอนจะไปนอนเตียง
โอ้ย
เอาปีซะก่อนไปที่จึง
อา
กะว่าเออง่วงก็คักแล้วเนาะก็ไปกางมุ้งนอนปี
อา
นอนปีเลยครับดึกๆมาหนาวก็ลุกดังไฟผิง
โอ้ยก็คักแล้วเนาะบรรยากาศตอนนี้บ้า หมดเมือง
อากาศแสนสุข
นี่ครับ บรรยากาศตามท้องไฮ่ท้องนาเนาะครับเนาะ
ตอนนี้กำลังค่ำ
ต้มน้ำ
กาแฟ
กินกาแฟ กาแฟครึ่งซองครับ
ครึ่งซองกินสองคน
โพดโพ ครึ่งซองนี่ก็บ่แม่นอีหยังนะฮะ ของคนงานเหลือ กินเหลือ เขาซื้อมากินเหลือ เขาละเหน็บไว้ในหลังคา บัดนี้เสียมาส่งให้กินนะบัดนี้ กินกันสองคนเองนะบัดนี้นะ โพด ขี้เหนียวหมดเมือง บรรยากาศดีครับ บรรยากาศดีครับผม ไว้พบกันคลิปหน้านะครับเนาะ มาม่วนหัวม่วนกันครับ สวัสดีครับ ไปแล้วครับผม